ฉันมาแล้วอมิตา รอก่อนนะ โอ้โหงานนี้เราเข้า ที่อมิตาแบบเต็มที่เลย
You should stay away from the arenas. Try making pottery instead.
We have no access there, but we do.
It's more your speed.
โอเคฉันคิดว่าแผนการเราต้องมาแบบนี้นะอมิตาว่าไง
Amita, you have something for me?
ทำอะไรอยู่เหรอ
I do.
ตอนนี้ที่กำลัง วางแผนอยู่
We've been able to free the people of the South, but the North has been cut off from us because of King's Bridge.
ว่าเราจะยึดโซนต่อไปยัง ไง ต่อไปที่เรา ต้องไปยึดอ่ะ มันอยู่ตรงนี้ พอดี
It is time to take the battle to Pagan's doorstep and free the North.
จุดที่เราจะ ไปเราจะต้องสู้กับ สงครามตรงนี้ วางแผนแล้วก็จัดการมันซะ
Now,
และแน่นอน
the bridge is heavily defended.
ว่ามันไม่ ง่ายเลย
The main gate is made of blast-resistant concrete.
พื้นที่ตรงนี้ มันเข้าทางยากมาก
Forget C4 or conventional explosives.
แต่ถ้าเราถล่มได้ด้วยระเบิด C4 ก็ยังพอโอเค
The defenses will shred any frontal attack.
อยู่ แล้วก็หวังว่ามันจะเป็นอย่าง นั้นนะ
So what do we do?
โอเคเดี๋ยวฉันจัดการ เอง
I have a plan.
ใช่
There's a convoy with a chemical truck.
นายต้องช่วยแหละ งานนี้เพราะถ้าไม่มี
I want you to secure it,
นาย ทุกอย่างมันคงไปไม่ได้
drive it down their throats,
อย่างน้อยก็ช่วย ให้เต็มที่นะ
and blast open the gate.
ฉันเชื่อว่านาย ทำได้ แล้วเสร็จแล้วค่อยมาคุยกับฉัน
It'll take us into the north, and you'll be one step closer to Yuma.
ว่าตกลงว่าเราจะจัดการยังไงต่อไปโอเคขอบใจมาก
Amita, I reached the spot.
อมิตาฉันมาอยู่ตรงนี้แล้วให้ทำไงต่อ
I'm ready.
Ajay, it's good to hear your voice.
โอเคอาเจ ตอนนี้แค่ คงบอกนายได้อย่างเดียวว่านายต้องพยายาม
I was starting to worry.
จัดการคุมที่นี่เอา
The convoy should be coming in from the southwest.
ไว้ แล้วก็นายต้องวางแผนจุดเอาไว้ให้ดี โอเค ผมต้องวางแผนจุดใช่ไหม ได้เลย เอาละเว้ย
They'll be there any moment.
เอาละพวกเขามาแล้วเตรียมพร้อมนะ1
Good luck.
2 3เออสวย เออสวยงาม ลงจากรถไปดิวะ มันไปไหนแล้ววะ ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ยอมลงจากรถสักที โอเค เรากำลังตามรถไปครับ
Mother Jones, I'm going to make you suffer.
ไปไหนไปไหน ไปไหน
I'm gonna smash you.
ไปไหน ไปไหนฮะ ไปไหน
You're going to die.
ไปไหน นี่ไง ละ มา บวกกันเลยดีกว่า ไปกัน เออ เดี๋ยวขอเตรียมยาก่อนเตรียมยาก่อน โอเค เออ โอเคมา บวก ตายตายให้หมด ตายให้หมด นี่ไงเรียบร้อยเคลียร์ ทีนี้เราก็ได้แล้วครับเรายึดได้แล้ว ยึดไอ้รถน้ำมันของมันได้ ยังพอโอเคอยู่ เดี๋ยวผมขอโดของทุกอย่างให้หมดก่อน โอเค เคลียร์เรียบร้อย ตรงนี้ใช่ไหมมีอีกตัวหนึ่งมาเคลียร์ เอาละมา ยึดรถถังน้ำมันเรียบร้อย
Amita, I got the truck. I'm heading to the gate.
แล้วทีนี้เราก็ต้องเอาน้ำมันไปส่งที่จุดนะครับของเป้าหมายนั่นเอง เป้าหมายที่เราต้องไปส่งจุดไหนวะเนี่ย
Ajay, this is the closest we've been to the north in
อาเจ ดีมาก
years.
นายทำได้สุดยอดมาก
Thank you. And it goes without saying, good luck and please
โอเคสวย ระเบิดได้มันจริงๆ โอ้โหซาวเพลงโคตรมีความบันเทิง บันเทิงเกินเหตุด้วยประเด็น เออ ชนไปแล้วครับผม เลี้ยวแล้วเนี่ยเลี้ยวแล้วเนี่ย ยังไงเราก็ต้องขับไปเรื่อยๆครับ โอ้โหเพลงเย่ ไปเลยยาวไป เออ เออเออเออชนเละเทะหมดอะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ มาดิ โอ้โหยิงกันกาดกระหน่ำเหลือเกินโอ้โหหนามากหมอก เออ ไปไหนไปไหนไปไหน ล่วงไป ถังน้ำมันต้องเป็นของเราบอกแล้วไง ยังไงเราก็ต้องได้พื้นที่ตรงนี้เว้ย นี่คือพื้นที่ของฉันเข้าใจไหม พวกแกจะเป็นใครไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ว่าตูจะรอดไปได้หรือเปล่าเพราะตูขับรถไม่ค่อยเก่งไงล่ะ ดีไง จุดสะพานนี้เลยโอ้ยปุ๊บโอเค ได้เวลาละระเบิด ระเบิดระเบิด เออ เกียร์ ทีนี้เราก็มาเล่นเกมกันเถอะ หมอกหนาใช้ได้นะ เดี๋ยวขอหลบก่อนขอหลบก่อน อะไรอะไร หลบทำไม โอ้อยู่ข้างบนด้วยเหรอ เฮ้ยมีระเบิดว่ะ โอเค เตรียมยา ปั๊บ พร้อมลุยครับ ใจเย็นดิพี่ คุยกันก่อนก็ได้ ยังไม่ตายอีก หนังเหนียวเหลือเกิน โอ้โหไอคนนี้ เฮ้ยมีด้านบนอีกว่ะ โอ้โหเฮ้ยด้านบนเยอะเลยด้านบนเยอะเลย ด้านบนอย่างเยอะเลย โอ้โหผมแบบอยากปาระเบิดเข้าไปอ่ะขอลองปาหน่อยแล้วกัน เอ้ยตายไปวะไม่น่าจะตาย สวัสดีครับลูกพี่ โอเค ขอฉีดอีกคาเข็มหนึ่ง ปักเข้าไป โอเค เออสวย มีมาอีกไหม หมดยังวะ น่าจะยังไม่หมดแน่เลย เตรียมกระสุนไว้ให้พร้อมกันดีกว่า
I'm moving! Move faster!
ว่าไง โอ้โห
Watch my back! Climbing down! Got it!
โอ้ย นี่ไง อะไรอะไรเออ สวย ไม่ล่วงอีกตายไป ยังไม่ตายอีกเหรอ ยังไม่ตายอีกเหรอ ได้เลยเราเจอกันเพื่อน นายทำอย่างนี้เราก็จัดให้ ไปไหนเหรอวะ
I will sever your head! I see you got it!
ไปไหน
Amita,
เออจบ สักที
I captured the bridge. I'll patch you through.
อมิตาฉันเคลียร์หมดแล้วตอนนี้เราสามารถยึดพื้นที่นี้ได้แล้ว สุดยอดมาก นี่แหละคือแผนการอันชาญฉลาด เราสามารถยึดพื้นที่พวกมันได้แล้ว ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่เหมือนกันแล้วก็เป็นอีกฐานหนึ่งที่เป็นสะพานที่เชื่อมต่อ กับพวกมันขอให้โชคดี โอเคสวย ดีไงเรียบร้อย เอ้ยโอ้โห แม่งยิงอัดยัดหน้าอย่างนี้เลยเหรอ โคตรเข้ม โอ้โห ไอ้บ้าเฮ้ย ยังโหดเลย เออ ตาย มาดิ กดเลยครับเนี่ยแอมโบ มันมาจากทางไหนอีกวะ ไอตัวไฟเนี่ย เออ ยิงทำไม เคลียร์ยังวะ อาเจ โอเคดูแล้วทางว่าสงครามยังไม่หมดนะแต่พวกเราตอนนี้ขนคนมาแล้ว น่าจะจัดการได้พอสมควรอยู่ เป็นสงครามครั้งใหญ่อยู่พอสมควรแหละ แต่ประเด็นคือมึงมาช้าเกินไปแล้ว ตูเคลียร์กันเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ หาย มาช้าขนาดนี้สู้ไม่มายังจะดีสักกว่าโอเคป่ะ
Ajay, on behalf of the Golden Path and its righteous leader Amita,
โอเค ตอนนี้ถือว่า
thank you.
กองทัพของเราทำได้แล้ว ขอบคุณมาก
You've paved the way for freedom,
ที่ทำให้
and it's a road that we drive straight over pagan.
ทำลาย ฐานทัพมันได้อีกที่หนึ่งซึ่งเป็นฐานทัพใหญ่ที่จะเป็นทางเชื่อมต่อไปโอเค ก็ทำได้ก็โอเคก็ดีใจประเด็นคือตูเป็นคนทำไงเออ
Oh!
โอ้ยไหวไหมเนี่ย
Come on!
สภาพเพื่อนไหวไหม ตายหายใจดิเพื่อนหายใจหายใจ
Back, AJ, I know what I'm doing!
เฮ้ยเอเจใจเย็นก่อนแป๊บนึงเขาไม่หายใจแล้วเฮ้ยเพื่อน โอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยนึกว่าจะไม่หายใจแล้วชิบหาย เมาจนเลื้อนขนาดนี้เลยแล้วดูในถังน้ำดิเป็นสายลุง
Did it work? Just gave you CPR, what do you think?
เพียบเลย โอ้โห
All right, then.
หนักเลยดิอาการ หนักเลย
You have a go then. No, me?
โอ้โห
No, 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 no.
โอเคฉันว่านายจะพีคเยอะ
It's AJ's turn.
แล้วอาเจล่ะ
Oh, right, it is.
โอ้สวัสดีอาเจ
Don't worry, AJ. I've got a good feeling about this
สนใจ ไหมไม่ดีกว่าบ้างฉันว่าแต่ลองดูของมันดี
It's cold now,
จริง
Things are much better now where it's wetter.
รอบนี้นายจะเห็นแบบว่าสายลุงเพียบเลยเพื่อน ฟุ้งฟิ้ง ฟุ้งฟิ้งเลย
I'm gonna regret this, won't I?
ได้ฉันจะลองดูก็แล้วกัน เป็นไงบ้าง รู้สึกไงบ้าง
You're not gonna
มันก็เหมือนเดิมนะ
stab me with something?
ปกติ
Oh, fuck, right, can't forget that.
โอ้บ้าเอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะงั้นก็ต้องนี่แล้วล่ะ เอาอีกแล้ว
Don't worry, we know CPR.
ฉีดแล้วลอยเป็นไงบ้างเพื่อนรอบนี้
Yeah.
หัวใจนายจะเต้นเร็วขึ้น และนายก็รู้สึกว่านายจะล่องลอยไปเลยโอ้โห ดูว่าทางว่าเขาจะลอยจริงๆอ่ะใช่เขาลอยอยู่แล้วเขาอาจจะไปอยู่กับชายคนใดคนหนึ่งก็ได้นะไม่น่าใช่หรอกบ้างแต่รับรองว่าเพลินแน่นอนเพลินตาเพลินจิตสุดยอด โอ้โห คราวนี้เกิดในถ้ำอีกแล้ว ปืนหายอีกแล้วเนี่ย แม่งเอ้ย ของมาแต่ตัวแล้วก็มีอะไรอ่ะอยู่ตรงนั้น ไม่รู้คืออะไร แต่รอบนี้ไม่ได้มีน้องเสือมานะครับ เพราะเราไม่ได้เจอชนเผ่าไอ้นั่น ชนเผ่ามายันมาเยินอะไรอย่าง โอเค ที่ต่อไปแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โห มิติมันเยอะจัง มันคืออะไรอ่ะ แล้วเราต้องตามแสงไฟไปเหรอ โอ้โห พยายามหาทางออกอยู่ครับตอนนี้ ท่านเทพเจ้ารอก่อนนะลูกช้างกำลังไป โอเค ขึ้นมาละ โอเคมีปืนด้วยเมื่อกี้ กระสุนเพียบเลย แต่มีแค่ปืนนี้ปืนเดียวนี่แน่ใจเหรอว่าจะรอด ขึ้นทางไหนวะเนี่ยขึ้นมาทางนี้เลยเหรอทางแม่งซับซ้อนและมีมิติมาก เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึง โอเค ถึงละ เฮ้ยเดี๋ยวจะตายจะตายจะตายโอเคถึงแล้วถึงละ อึ๊บ
What the hell?
บ้าเอ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ย
Where am I?
ที่นี่เป็นที่ไหนเนี่ย ไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำ โอ้โห พื้นที่นี่มีแต่ความลอย ดมแล้วก็ลอยไปด้วยในตัว สุดยอดมาก เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหรถล่วงเช็ดเข้ มิติแม่งพาลอยจริง โอ้โห
A friend,
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
comes from afar, seeking.
น่ากลัวจัดๆโอ้โห ใจเย็นนะ นั่นไงระเบิดไล่มาเลยหน้าโอ้โหหนังระเบิดอย่างกับไมเคิลเบย์ โคตรโหด เอาแล้วเอาแล้วโอ้รถลอยมาแล้วรถลอยมาแล้ว ลอยมาทำไมลูกพี่เอ้ยไม่ได้อยากได้เลยตอนนี้ ลงมาได้สวยดี แม่งเฉียดหัวเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้หนังไล่ล่าแล้วเฮ้ย โอ้โห อย่าเพิ่งยิงผมมาผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้เรื่อง โอ้โห มุมมีมิติมากอ่ะสุดยอด โอ้โห ไปแล้ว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  ตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอโอเคเรียบร้อย ได้ของกลับมาแล้วครับสุดยอดมาก ตาย ล่วงไปสิครับ ลือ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  กองไม้ละ หัวแตก เป็นไงบ้างพี่หลับสบายดีไหมครับ โอเค ผมจัดการได้พี่แล้วนะ สบายใจได้พวกพี่ไม่ต้องห่วงป้ายโปสเตอร์อะไรผมรื้อให้พร้อมเลยไม่ต้องเป็นห่วงนะไม่ต้องกังวล โอเค โอ้โห ตะโกนจังเลยนะ หาอะไรหาอะไรหาข้อมูลอะไรเหรอ อะไรวะ มันอยู่ไหนวะ ได้ยินแต่เสียงอ๋อ อะไรอะไร เฮ้ยจะตายจะตาย เฮ้ยตัวติดตัวติดตัวติด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หาก่อนหาก่อน อ๋อโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว มา สาดกันเลยดีกว่าเพื่อน เออสวย บันไดตรงนี้มันโครงเครงมากเลย ขึ้นไป ขอเปิดเสาหน่อย อยากเปิดเสามานานแล้ว นี่ไงฟันให้หมด เฮ้ย เออ ทางมันก็ขึ้นยากจริงๆอะไรครับ ไม่รู้มันจะขึ้นอะไรเยอะแยะขนาดนี้ โอเคผมเห็นแล้วผมเห็นทางขึ้นแล้ว เฮ้ยโอเคได้อยู่ดีนะไม่กดอีกทีหนึ่งนี่คือแบบบินเลยนะ spacebar อีกครั้งหนึ่งเนี่ย โอเคมีเรื่องสภาวะภูมิอากาศด้วยสุดยอดมากเอาล่ะได้เวลา ทุบ กระชาก จากนั้นเปิด ปิด เรียบร้อยกระจายพื้นที่ แฟวค่ายทหารของพวกมัน ตามด้วยพื้นที่ต่อไป ถ้ำที่ปริศนา แล้วก็มีพวกมันยืนอยู่ด้วยกำลังยืนฉี่แน่เลย ที่ต่อมา บ้านของเสือเยี่ยม ทีนี้ปลดล็อกปืนลูกซองฮะเอาละมาได้เวลา มาทุบ กระชาก จากนั้นปิด ปิด กระจายพื้นที่ โอเค นี่ครับผม ฐานทัพตรงนี้มันจับคนใช่ไหม ต่อมาโอ้โหพื้นที่ตรงนี้นี่ ก็น่ากลัวอยู่ ต่อมาตรงไหนอีกเอ้ยชาวบ้านชาวบ้านอยู่ชาวบ้านอยู่ ปลดล็อกปืนครับโอเคเรามาถึงพื้นที่แล้วครับที่อมิตาได้บอกเราไว้นะครับตรงจุดนี้ น่าจะเป็นสถานที่หรือหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับที่อมิตานั้นได้เข้ามาซ่องสุมกำลังเอาไว้นั่นเองนะฮะ ครับผมว่าไงโอเคใจเย็นๆไม่มีอะไร
They're waiting for you downstairs.
เราก็ยังพยายามหาสถานที่อยู่ โอ้โห ตรงนี้เข้าได้เลยใช่ไหม เชิญเลยข้างล่างโอเค อ่ะ ดูซิว่าซ่องสูงกำลังไว้ขนาดไหน โอ้โห
Ajay,
คลังปืนคลัง อะไรอาเจ
thank you for reuniting us with the Golden Path in the South.
ขอบคุณมากนะที่ช่วยพวกเรา ทำเพื่อ Golden Path
You can tell Amita and Sabal we are ready to fight.
เราต้องขอบคุณ นายจริงๆ
They have targets picked.
ไม่งั้นพวกเราคงไม่มีอาวุธขนาดนี้ เดี๋ยว เหมือน
You have a lovely,
อ๋อ ดูที่นี่พวกนายคงจะรักกันมากสินะใจเย็นไม่
lovely
ข้างบนครอบครัวฉัน
Ooh, this.
โอ้อย่างนี้นี่เอง
Oh, I like this. Is this mahogany?
พวกนายมาซ่อมศูนย์กำลังกันอยู่ที่นี่เหรอ
And look at you.
แล้วดูดิ ดูสิ่งที่พวกนายทำดิฉันให้พวกนายอยู่กันแบบดีสงบสุข
A lovely couple to match a lovely home. Very salt of the earth.
อยู่กันแบบไม่มีปัญหาอะไร
You know, I was told
แต่พวกนายก็ทำ ฉันเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
that if I ever wanted to experience the hospitality of Utkarsh,
ฉันรู้ดี
I had to visit
ฉันพยายามอดทนและกั้นใจมาตลอดว่านายจะไม่เป็นคนแบบ
the Ranas. Oh, we questioned everyone, too.
นั้น
And everyone said the exact same thing.
และฉัน รู้ ว่านายซ่อง สูงกำลังพลเอาไว้พอสมควรเลยใช่ไหมล่ะ
They are the friendliest.
ครอบครัวของนายนะ
They will talk to anyone.
ครอบครัวทุกของนายทุกคนก็ทำแบบนี้
To anyone, I said.
แม้กระทั่งตัวนายเองด้วยใช่ไหมฉัน
To
รู้ว่านายพวกนายเป็นแบบนั้น
everyone, they said. Well, they were so emphatic that
ฉันพอเข้าใจได้แล้ว ว่าฉันอาจจะ
I decided I had to see it for myself.
รุนแรงเกินไปโหด ร้ายเกินไปแต่ก็มันไม่ใช่ขนาดนั้น
He's cute. You see, I
เอาเป็นว่า
wanted to warn you.
พอจะบอกได้ ไหมว่าทำอะไรกันอยู่ที่นี่
Warn us, sir? Yes. Now, I'm not sure if you've heard, but it's come to my attention that
กำลัง จะเตรียมตัวที่จะโจมตีฉันหรือเปล่า
there are some very disreputable people around.
หรือว่ายัง ไง หรือไม่ใช่อย่าง ที่ฉันคิดแล้วคนอื่นๆที่
And I'm concerned that
อยู่กับนายน่ะเขาไปไหนกันหมดล่ะฮะ
these people, these terrorists, well, they might take advantage of your hospitality.
คงจะงื้องงอยู่สินะ ฉันเข้าใจได้
You ruin your
แต่ก็อย่างที่บอกนะ
wonderful reputation.
ว่า
And we wouldn't want that to happen now.
ฉันมีเวลากับพวกนายไม่มากตามนั้นแหละ
No, sir.
No.
ฉันไม่รู้ฉันไม่ได้ทำ ไม่เหรอ
Well,
ไม่รู้เห รอ
would you allow
โอ้เป็นคำถาม
me to
ที่บอกกับฉันเหรอนี่คือคำตอบเหรอ
protect you? To
หรือคำถามกันแน่เอาให้แน่
ensure your reputation?
ใช่นะ
Please, yes, Kingman.
ตามนั้นเลย
Your wish is my command.
ท่านเพแกนมิน อ๋อโอเค
I'm so glad we could agree on this.
ถือว่าเป็น คำตอบที่
Well, I won't take up any more of your time.
พอเข้าใจ ได้ก็เอา ไม่เป็นไร ก็ฉันคงมีเวลาไม่มากนะ
This
ก็
should only take a moment.
ขอให้มีความสุขกับวัน นี้ให้มาก
And they say I've lost touch with my subjects.
ที่สุดก็แล้วกันนะ ตามสบายเลยพวก เฮ้ยโอ้โห เยี่ย แท้เอ้ย
No! They'll kill you!
ใบอย่าฆ่าคนที่นี่
I'm getting Pagan.
แต่เพแกนมินมาทำนะ มา พวกมึงอะ
Amita! I found Pagan! I'm on his heels!
Ajay, you could end it right now.
I know!
ไม่แล้วไม่แล้วตอนนี้ไม่แล้วไม่แล้ว นี่ไง แม่งไม่ไหวแล้วเนี่ยแม่งไม่ไหวแล้ว เพแกนบินไปไหน ไอ้บ้าเอ้ย ทำอย่างนี้ได้ไงวะ มึงทำกับประชาชนแบบนี้เหรอ คิวเพแกนมินแม่งเลย ตามแม่ง เอ้ย เพแกนบินไปไหน แกคิดจะดีเหรอ แกกลับมาก่อนไอ้เพแกนบิน เออ เออ
Hell yeah!
แม่งเอ้ยจบเลยว่ะ mission complete
Ravi Rana here with some good news for my listeners.
โอ้
We are very close to banishing Pagan Min
สุดยอดไปเลย
from the airwaves
ผ่านครับผม เยี่ยม very good
Nearly all the bell towers in Kyrat are now broadcasting my
เอาล่ะอย่างน้อยเราก็ผ่านแล้ว เรา kill เพแกนมินได้แล้วใช่ตัวจริงบอกว่าที่เรา kill ไป ฮัลโหลสวัสดีอาเจ ผมคิดว่าฉันตายแล้วสินะ อะเพแกนมินที่ฉันฆ่าแกไปแล้วดิ bye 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 จริงๆแล้วฉันล่อแกออกมาต่างหากล่ะฉันน่ะยังไม่ตายฉันยังมีชีวิตอยู่เข้าใจไหมพวก และแกเองต่างหากล่ะที่จะไม่รอดเอานะฮะ รู้ใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร ยังไงถ้าฉันรู้ว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เจอกันแน่นอนเราจะได้ไฟกันสักตั้งแน่นอนพวกเดี๋ยวต่อไปนะครับในรอบต่อไปเราจะไปที่ หาลุงลองนุชนะครับแล้วก็ไปที่ Golden Park Mission นะครับซึ่งอยู่ใกล้กันพอดีเลยเราจะไปลุยกันต่อแน่นอนครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคราวหน้าครับบ๊ายบาย